วันนี้จะมาเป็นพยานนะคะ เรื่องของการอดทนรอคอย คือก่อนหน้านี้ในการงานของหนูหนูก็คิดว่าหนูอยากย้ายงานตั้งแต่ปีที่แล้ว หนูก็อธิษฐานกับพระเจ้ามาตลอดหนึ่งปีนะคะว่าพระเจ้าขอพระเจ้าจัดเตรียมที่ทำงานที่ใหม่ให้กับลูกด้วย เพราะว่าเวลาหนูจะย้ายงานหรือหนูจะทำอะไรที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตเนี่ยหนูจะถามพระเจ้าก่อนว่า พระเจ้าให้ไหม เอ่อพระเจ้าลูกจะไปที่ไหนดี ขอการจัดเตรียมที่มาจากพระเจ้า หนูขอพระเจ้าสามข้อนะคะ ก็คือข้อแรกหนูขอให้ได้บริษัทที่ดี มีสวัสดิการที่ดี ข้อที่สองหนูขอให้ได้มีหัวหน้างานที่ดี และข้อที่สามหนูขอให้มีเพื่อนร่วมงานที่ดี หนูก็อธิษฐานกับพระเจ้าตลอดหนึ่งปีที่ปีที่แล้วที่ผ่านมาค่ะว่าพระเจ้าขอขอสามข้อนี้ ขอพระเจ้าที่จะส่งสัญญาณ หรือว่าอะไรก็ได้ให้กับลูกด้วยแต่ทั้งปีที่แล้วอะค่ะ ไม่มีเลย ไม่มีการแบบ จะย้ายไม่มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสัญญาณอะไรที่บอกเราว่าจะย้ายหนูก็เลยว่าเอ้ยงั้นก็อยู่ที่นี่ต่อไป เพราะว่าพระเจ้ายังไม่ให้เราไป หนูก็อดทนรอคอย แต่ก็ยังคงอธิษฐานอยู่นะคะ อธิษฐานสามข้อนี้อยู่ จนเอ่อช่วงเนี่ยค่ะ สิ้นปีช่วงใกล้ๆสิ้นปีก็ ครับอยู่ดีก็ตั้งแต่กลับมาจากเที่ยวเวียดนามค่ะอยู่ดีหัวหน้างานก็ว่าเราโดยที่ไม่มีเหตุผลว่าเราทำงานไม่ดีนู่นนี่นั่น ทุกอย่างโทษความผิดมาให้เราหมดเลยทั้งที่หนูเพิ่งกลับมาจากเวียดนามหนูก็ยังแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย เออหนูก็เลยโอเคหนูก็ ขุ่นขุ่นใจแล้วแต่ตอนนั้นคิดว่า เราต้องเดี๋ยวเราต้องไปแล้วหนูก็ไปเล่าให้แม่ฟังอะไรเงี้ยเออแม่ก็เลยบอกว่าหมดวาระแล้วล่ะลูกลองหางานทำดูไหมแต่จริงหนูอะอยากย้ายปีหน้าก็คือคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวมกราปีหน้าเราค่อยไปดีกว่าค่อยหาแล้วกันอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอหนูเปิดหางานไปในเว็บออนไลน์อะค่ะแค่ห้าวันเท่านั้นอะก็มีบริษัทติดต่อกลับมาแล้วมีบริษัทหนึ่งที่ติดต่อกลับมาแบบว่างงมากเออคุณเนชนกคะคุณสนใจมาทำงานกับเราไหมโดยที่หนูแบบงงมากว่าเออบริษัทอะไรคะทำอะไรอะไรยังไงอะไรเงี้ยเขาก็แบบเออเนี่ยเดี๋ยวคุณมาสัมภาษณ์กับเราเลยนะวันจันทร์วันจันทร์คุณมาสัมภาษณ์กับเราเลยอะไรเงี้ยหนูก็เอาค่ะค่ะค่ะในใจก็ยังคิดกับแม่ว่าเอ๊ะแบบทำไมเขามาแบบรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบสัมภาษณ์เสร็จใช่ไหมคะเรายื่นข้อเสนออะไรไปอ่ะเขาก็โอเคกับเราหมดเลยหนูก็รู้สึกว่า พระเจ้าพระเจ้าให้ลูกไปแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ถามพระเจ้าพระเจ้าที่นี่พระเจ้าให้ไปใช่ไหมถ้าพระเจ้าให้ไปก็ขอให้เขาที่จะรับในวันนั้นที่สัมภาษณ์อะค่ะเขาก็ตอบเลยว่าโอเคผมรับคุณเข้าทำงานหนูก็เลยบอกว่าโอ้ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าคงอนุญาตให้หนูไปแล้วแล้วพอหนูไปเสร็จก็คือข้อแรกคำอธิษฐานข้อแรกของหนูคือบริษัทที่ดีใช่ไหมคะหนูก็ได้บริษัทที่ดีมีสวัสดิการที่ดีจริงๆเพราะว่าเป็นบริษัทใหญ่มหาชน ข้อที่สองหนูขอให้ได้หัวหน้างานที่ดีพระเจ้าก็ตอบรับให้หนูได้หัวหน้างานที่ดีจริงๆเป็นหัวหน้างานที่ใจดีมากนะคะแล้วก็ให้อิสระทางความคิดเขาบอกว่าเขาไม่อยากจะกดดันหรือว่า ตีกรอบความคิดของเรา คุณอยากทำอะไร คุณมีความคิดของตัวเอง คุณทำเต็มที่เลย และข้อสามหนูขอให้มีเพื่อนร่วมงานที่ดี ก็ได้เพื่อนร่วมงานที่ดีจริงๆนะคะ เป็นรุ่นราวคราวเดียวกัน แล้วก็แต่เป็นผู้ชายหมด แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่างานของหนูมันต้องทำงานกับผู้ชายเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ย หนูก็เลยแบบโอ้พระเจ้า พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของหนูสามข้อ แต่หนูก็เลยอยากมาเป็นพยานให้ฟังว่าเราอดทนรอคอยบางทีพระเจ้าอาจจะไม่ได้ให้เราในตอนนั้นเดี๋ยวนั้นเลยนะคะ ที่เราแบบต้องการในปีนั้นตอนนั้น แต่พระเจ้ามีเวลาของพระเจ้า แล้วหนูก็ได้บริษัทเนี้ยอย่างปุบปับที่ว่าอ๋อมีคนออกแล้วเขาต้องการคนพอดี พระเจ้าจัดเตรียมที่ที่ดีให้กับหนูและตามคำอธิษฐานของหนูสามข้อ ทุกข้อหนูได้หมดเลย หนูก็เลยมาเป็นพยานขอบคุณพระเจ้าในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ